สวัสดีครับ ผมนพวิช ฉุนรัมย์ครับ
ผมนายธนภัทร จรัญวรพรรณครับ
ผมนายแมท แทนไทย คอชครับ พวกเรามาจากโรงเรียนปรินส์รอยแยลส์วิทยาลัยครับ
กับโครงงานเครื่องมือการตรวจสอบหัวใจด้วยตนเองจากเสียงเสต็ทโตสโคปด้วยอัลกอริทึมเครือข่ายเซลล์ประสาทเทียมหรือ ซี เอส เอ็ม ทู ครับ ก็โครงงานของพวกเรานะครับทำให้คนทั่วไปนะครับมีเครื่องมือที่สามารถตรวจหัวใจได้ด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอครับ ด้วยการใช้สมาร์ทโฟน สเต็ทโตสโคป แล้วก็แอปพลิเคชันครับ
ก็จุดเด่นของเราครับ เครื่องมือของเราครับมีความคุ้มค่า เพราะว่าเราใช้ต้นทุนที่ต่ำครับ แต่ว่าสามารถช่วยแก้ไขปัญหา สาม อย่างด้วยกันครับ ก็คือแก้ไขปัญหาแพทย์ขาดแคลน แล้วก็ช่วยโรงพยาบาลครับให้ตรวจผู้ป่วยได้เร็วขึ้น แล้วก็ช่วยให้คนที่เป็นโรคหัวใจครับมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้นครับ
โครงงานของพวกเรานะครับสามารถนำไปใช้ในการตรวจโรคหัวใจเชิงรุกในพื้นที่ห่างไกลสำหรับช่วยลดอัตราการเสียชีวิต และก็การจากไปก่อนเวลาอันควรครับ เพื่อให้สามารถคนในพื้นที่ห่างไกลนะครับได้รับโอกาสในการตรวจโรคหัวใจอย่างยั่งยืนครับ ก็พวกเรารู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก ๆ ครับ ที่ได้รับรางวัล Prime Minister Science Award ครับ ที่เป็นผลงานที่พวกเราทำมาครับ แล้วเราก็รู้สึกว่านี่ก็จะเป็นแรงบันดาลใจที่เราจะสร้างผลงานทางวิทยาศาสตร์ชิ้นใหม่ ๆ แล้วก็นวัตกรรมต่าง ๆ ออกมาเพื่อช่วยเหลือสังคมแล้วก็ชุมชนต่อไปเรื่อย ๆ ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีกับผู้รับรางวัล Prime Minister
ซึ่งพวกเรามีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นกลุ่มแรกของโรงเรียน ที่ได้รับรางวัล Prime Minister's Science Award ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
อยากจะเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ เข้ามาร่วมแข่งขันในโครงการ Prime Minister Science Award ครับ เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันพัฒนานวัตกรรมครับสำหรับอนาคตร่วมกันต่อไปครับ